สวัสดียามยามเช้านะคะสวัสดีพบกับพี่มดของเรารูปหล่อๆนะคะยามเช้าเช้า ที่โบกมือไม่ได้ทำอะไรนะคะหิวค่ะหิว เพราะว่ายังไม่ได้กินหญ้าเลยนะคะวันนี้แม่ควานไปปลูกหญ้าเพิ่งจะลงมา ครับสวยก่อน ครับสวย สวยหน่อย สวยครับ เดี๋ยวเราให้กินน้ำก่อนนะคะที่จะเอาหญ้าให้พี่มดกินถ้ากินหญ้าแล้วพี่มดจะไม่กินน้ำกินน้ำก่อนหวัดดีครับลูกหวัดดีครับ ครับสวยก่อนแล้ว ครับสวยก่อนแล้ว สวยสวยสวยหน่อย สวยครับก่อน ครับ ครับสวยสวยลูก ทำไมทำตาตาเป็นอะไร หืม สวัสดีครับสวย เอารับนะ หนึ่งสองสามเอารับไปหมด อุ้ยหลับตาปี <laughs> บอกให้รับสายยางหลับตาปีเลย น่าถึงจะตกมันแต่ก็น่ารักนะคะพี่มดรู้เรื่องดีทุกอย่าง ไม่มีกระโดดใส่นะคะให้สวัสดีก็สวัสดีตามมารยาทของพี่มดเลย นี่ก็เป็นนิสัยนะคะตัวจริงของพลายมดเลยนะคะ ได้กินแล้วก็อารมณ์ดี วันนี้เรามีสมุนไพรมาฝากพี่มดด้วยนะคะวันนี้ นี่นะคะเป็นสมุนไพรแม่ควานไปตัดมาให้พี่มดนะคะ อันนี้เขาเรียก ภาษาไทยไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรคะนี่ ช้างก็จะลูดกินแต่พวกใบนะคะหญ้าเราก็ตัดไว้นะคะไว้ให้พี่มด กินใบไม้ด้วยนะคะกินหญ้าไปด้วย จะได้ไม่ท้องอืด เขาเรียกภาษาสวยเขาเรียก อ่าขาวนายนะคะนี่ภาษาสวยเขาเรียกขาวนายแต่ภาษาไทยเรียกอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ก็กินดีนะคะสำหรับช้าง อร่อยไหมนั่น หืม นี่ความสมบูรณ์ของพี่มดกินน้ำแต่ละวันก็ได้เยอะนะคะ อร่อยไหมลูก อร่อยครับ ทำตาปิบๆเอาตาหวานๆหน่อยสิ ตาหวานๆอันนี้ตาหวานๆหน่อยหวานๆหน่อยสิตา ตาพี่ช้างพี่มดนี่เป็นช้างที่แบบตาหวานนะตาไม่ดุค่ะ ตากลุ้มกลิ้มกลุ้มกลิ้มน่ารักรูปหล่อๆ หวานๆหน่อยสิหวานหวานอ่ะหวานหวานพี่มดมีเสน่ห์ในตานะคะตาสีฟ้า นี่คือพลายมดตาสีฟ้านะคะ ความเสน่ห์ความพิเศษนะคะของพี่มดกินเสร็จนะคะโยนสายยาง ให้แม่ควานแล้วนะคะเก็บสายยางแม่ แล้วก็เตรียมอาหารมาให้ผมเลย เตรียมอาหารมาเลยครับผม เตรียมอาหารเลย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 ใจเย็นได้กินแน่นอนครับได้กินแน่นอน อันนี้เราก็จะตัดนะคะให้มัน ออกนะคะออก เป็นสั้นๆก่อนไม่งั้นเดี๋ยว ไปติดโซ่นะคะเดี๋ยวจะติดโซ่เดี๋ยวแม่ควานจัดการตัดก่อน เราเอาแต่ใบนะคะให้กิน เพราะว่าเห็นเขากินแต่ใบ ส่วนก้านนี้เราไม่กล้าให้เดี๋ยวไปติดโซ่นะคะตายเลย เอาออกไม่ได้ค่ะ กินไหมพี่มด กินไหมนี่ กินสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว เอายานะคะเอาไปให้พี่มดกินกันเลยพี่มดอยู่ทางนี้จ้า สวัสดีสวยลูกสวัสดีสวยอีกรอบหนึ่งแล้ว เมื่อกี้สวัสดีกินน้ำตอนนี้สวัสดีกินอะไรครับ กินหญ้าเอาไปทางนี้ อืม อ่ะ มาทางนี้ทางนู้นแฉะมากเลย อ่ะสวัสดีสวยก่อน สวยครับ สวยครับ ดังดัง ดังดังๆหน่อย โอ้ยหมอบอกว่าดังแล้วแม่ ตกน้ำแล้ว นู่นตกน้ำสกปรกพี่มอสเอ้ย อ่าลูกกินแต่ใบนะคะนี่ นี่ ต้นนี้เขาจะลูดกินแต่ใบนะคะตามแถวป่า แถวป่าเขาก็จะลูดกินแต่ใบต้นนี้มันจะขึ้นเป็นพุ่มๆ ถ้าเห็นหนึ่งต้นเอาไปผูกนี่คะอิ่มนะคะอิ่มได้ทั้งวันเลย อ่าลูดกินแต่ใบนี่ <laughs> กินเสร็จแล้วเก็บก้านออกมาให้แม่ด้วยเด้อพี่มดเดี๋ยวมันจะไปติดโซ่เด้อลูกเด้อ อย่าไปเล่นนะเดี๋ยวติดโซ่นะเอาออกไม่ได้นะคะพี่มดนูนนะคะตกน้ำแล้ว อืม ที่อยู่พี่มดก็สุดชอดจะเฉะ อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยครับแม่ ก็ฝากเมตตานะคะติดตามพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะกดแชร์กดไลค์นะคะกดเป็นกำลังใจนะคะ ขาเหยียบมือดึงนะคะนี่ ขาก็จะเหยียบไว้นะคะมือก็จะลูดใบกินแต่ใบนะคะต้นนี้ ฝากพลายมดควาญหญิงด้วยนะคะช่องเล็กๆจ้านะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกับสุดหล่อของเราใหม่นะคะสวัสดีค่ะ